ช่วงต่อไป คุณแม่กุย จะมาเล่าเรื่องผี จะน่ากลัวแค่ไหน เตรียมตัวรับฟังได้เลยครับผม <laughs> เชิญครับ
เสียงซาวนี่เขามาโหดแล้วเนาะ
เชิญเลย
ที่นี่มันเป็นโรงเรียนเก่าเนาะแล้วก็ประมาณ150 ปี
ครับ
แล้วเวลาทำงานอ่ะ มายืนมองข้างๆแล้วบางทีมานั่ง
อื ม
เคยบอกว่า นั่งตามสบายเนาะ เมื่อวานก็เห็นวันนี้ก็เห็น
อืม
บอกว่า เธอยังไม่ได้ไปผุดไปเกิดเหรอ
อืม
บุญใดที่ฉันทำมาแล้วเธออนุโมทนาบุญนะถ้าถึงเวลาให้เธอไปเกิดก็ไม่ต้องมาเฝ้าอยู่ที่โรงเรียน
อืม
แล้วจะมีผู้ชายมายืนอยู่
ครับ
อ้วนๆนะฝรั่งส่วนใหญ่อ้วนก็เลยบอกว่าไม่ต้องมายืนเป็นเพื่อนฉันหรอกเธอไปไหนก็ไปเถอะฉันจะทำงาน
ครับ อืม อืมอืม
<laughs> ทำงานไประแวงไปเดี๋ยวข้างหลังเดี๋ยวข้างๆเดี๋ยวข้างหน้าก็เลยทำไประแวงไปเลยบอกว่าไปอยู่ที่สบายๆนะไม่ต้องมาอยู่เป็นเพื่อนฉันหรอกฉันจะทำงาน
อืม อืม
นั่นแหละ แล้วก็มีที่นี่ข้างบ้านจะมีเป็นร้านอาหารนะ ร้านอาหารนี่ก็โบราณแล้ว แล้วกลางคืนจะมีเวียนเดินเวียน
ครับ
เดินเวียนอยู่นั่นแหละคนก็เห็นหลายคนเขาบอกว่ากลางคืนมีคนมาเดินเวียน ก็เลยบอกว่าเขาอาจจะรักที่นั่นเพราะว่าอาจจะเป็นของเขาสมัยก่อนเนาะ
อืม อื
เขาอาจจะผูกพัน
ม
ก็เลยไม่ไป ก็เลยเวลาไปทำงานที่นั่นมาอยู่ใหม่ๆก็อธิษฐานจิตบอกเขาว่าขอให้เธอรับบุญกุศลและเธอไปผุดไปเกิดนะอย่าได้เป็นห่วงใดๆเลยเราก็แค่อธิษฐานอย่างนั้นเนาะเขาอะคริสเตียนแต่เราไม่แน่ใจว่าเขาจะรับบุญรับสิ่งที่เราส่งให้เขาได้ไหมแต่ถือว่าเราทำเต็มที่แล้วที่จะช่วยเขาอย่าได้มาท่องเดินเวียนอยู่เนาะ
อืม ครับ
ค่ะ ไม่ได้น่ากลัวอะไรที่นี่ผี ฝรั่งไม่ได้น่ากลัวเขามายืนดูเฉยๆเขาไม่มาหลอกไม่แลบลิ้นปลิ้นตาไม่มาแก้ผ้าให้เราดู
เดี๋ยว ปกติ ปกติคุณแม่กุยนี่เจอผีนี่ ได้คุยกับผีไหมผีพูดมีส่งเสียงด้วยไหมหรือเจอโดยมากเจอแบบเขาเงียบ
ไม่มีค่ะแค่มายืนดูมายืนดูเฉยๆมายืนมองเรา
ๆ ผมดูไม่แน่ใจว่า อาจารย์เจนยานทิพย์หรืออาจารย์เรนนี่หรือช่องใคร หรือชื่อส้มรายการอ้าปากค้าง เขาบอกว่าถ้าเจอผีเนี่ยแล้วเขายังไม่คุยเนี่ยอ๋อน่าจะอาจารย์เจนยานทิพย์นะไปดูอยู่คลิปหนึ่ง ให้อุทิศบุญแผ่ให้เขาเบิกบุญของเราให้เขา
ค่ะ
อันเนี้ยใช่
เพื่อให้เขาพูดได้
โอ้ยเนี่ยไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด <laughs>
<laughs>
เดี๋ยวให้แม่กุ้ยเล่าก่อนเออฉันนึกขึ้นุได้แล้วฉันเจอเหมือนกันเดี๋ยวให้แม่กุ้ยเล่าจบก่อน
ค ณเดียรี่บอกไม่ต้องพูดคลำอย่างเดียวคลำในที่มืดอย่างเดียวใช่ไหม
ทำหัวอย่างเดียวจ้ะ
คลำอย่างเดียว
เดี๋ยวให้แม่กุ้ยเล่าจบแล้วฉันมีเรื่องเล่าเหมือนกัน
ใช่ เขามายืนดูอย่างเดียวนะยืนดูอย่างเดียวเขาไม่ได้พูดอะไรเราแค่อธิษฐานจิตเขาให้เขารับบุญกุศลนะแล้วเธอไปผุดไปเกิดนะไม่ต้องมาเฝ้าอยู่นะก็แค่นั้นแหละค่ะเอาเล่าต่อเล่าต่อ
อืม
ส่งไม่ต่อ
อืม คุณอารีทำเรียบร้อยยัง
กำลัง add อยู่ค่ะ แต่ ID ของพี่ที่หนู add ไปอ่ะ มันบอกหาไม่เจอ
เหรอ
หนูพยายามหรือว่าเราต้อง add เบอร์โทรกันก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ หนูก็ไม่เข้าใจ นั่น กำลังคำเล่ากันไปก่อน
ถ้าเขาใช้ชื่อนี้เป็น ID ก็ใช้ชื่อนี้เลยแต่ถ้ามันไม่ใช่ชื่อนี้
มีปากกาเตรียมจดแล้วกัน087ทักหาคุณกัลยาแล้วกัน แล้วเดี๋ยวคุณกัลยาบอกเบอร์แอปผมหน่อย
087แล้วอะไรต่อคะ
อย่าพูดเต็มเพราะว่า เดี๋ยวมันจับคำ
โอเค
เดี๋ยวผมจะพูดขั้นคำว่าดอกไม้นะ ดอกไม้403ดอกไม้
แล้วอะไรต่อคะ
3219ดอกไม้ อันนี้เป็นการเลี่ยงบาลีนะครับถ้าเราพูดตรงๆพรวดไปเลยนี่เสร็จนะครับเสร็จทันทีต่อเขาจะจับตัวเล็กเยอะๆว่า อันนี้เป็น call center หรือเปล่า <laughs> ถามคุณแม่กุยอีกทีหนึ่งคุณแม่กุยเปิดมือเปิดไมค์ขึ้นมาคุยหน่อย ผมมีเรื่องผีจะเล่าให้ฟัง จะให้คุณแม่กุยลองสัมผัสดูว่ารับรู้อะไรนะ
ได้ได้ สาธุ
ถามไป4คนละ วันที่3พฤศจิกายนที่ผ่านมา เป็นวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดผมนะครับ แล้วตอนนี้ก็ผมก็ไปทำบุญเป็นตรงกับวันกฐินแถววัดแถวบ้านพอดี ผมก็ไปร่วมถวายสังฆทาน ขนมน้ำอะไรต่ออะไรแล้วก็ไปเขาเรียกว่าตาลก๋วย ตาลก๋วยคือจะมีตะกร้าของแต่ละวัดมาผมก็ไปใส่ขนม แล้วก็วันนั้นก็ ไปถวายสังฆทานเจ้าอาวาส พระทางเหนือเขาเรียกว่าตุนะครับตุชื่อมิตรตุมิตรแล้วก็ได้รับพรมา หลังจากนั้นก็ดูขบวนแห่จะมีไทยใหญ่คนล้านนาคนเหนือเขาก็จะมี ตั้งพุ่มกฐินผมก็ไปร่วมนิดนึงกับไทยใหญ่บ้างกับคนเหนือบ้าง ก็ วันนั้นก็ทำบุญเยอะเมื่อวันที่3นะครับ หลังจากถ่ายทำคลิปวิดีโอ ประเพณีทอดกฐินแถวนี้เสร็จแล้วก็กลับมาบ้านพี่ชายพี่สาวมา เดี๋ยวจะมาอยู่บ้านใกล้ๆสร้างบ้านหลังเล็กๆอยู่ใกล้ๆ2 คนแล้วพี่ชายคนก็มา เขาสร้าง3หลัง ใกล้เสร็จแล้ว2อีกหลังหนึ่งยัง ตอนนี้คือผมก็ไปซื้อเป๊ปซี่แล้วก็ไอศกรีม ก็ไปร้านขายของชำตรงข้ามวัด
อืมยังใส่ไม่ได้
ระหว่างที่ผมเดินไปจะดูไอศกรีม ระหว่างก้ม มันความรู้สึกมันเหมือนนิ้วสะกิดแตะหลังเหมือนเด็กมาล้อเล่น แต่บางครั้งอีกความรู้สึกก็เหมือนมีอะไรหล่นลงมาจากข้างบนเหมือนจิ้งจกหล่นใส่หลังหรือเปล่า ก็พยายามมองที่พื้นมันก็ไม่มีเอามือปัดเอามือขยับเสื้อก็ไม่มี แต่จิตผมมันสัมผัสได้ว่า มีผีหรือวิญญาณมาแตะหลัง คิดอย่างนี้นะ ตอนแรกนะแต่ก็พยายามคิดให้เป็นวิทยาศาสตร์แล้วก็เป็นปกติมนุษย์ก่อนว่า มีเด็กเพราะว่าที่ร้านนี้เขาจะมีหลาน อยู่อนุบาล 3 มาแกล้ง
พี่โชคพี่โชคลอง add เบอร์ โชคพี่โชคลอง add เบอร์หนู
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งตอนนี้คือ
เดี๋ยวให้เขาเล่าให้จบทีละเรื่องก่อน
พอตอนนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ลูกสาวเขาก็เฝ้าร้านอยู่ก็คนนี้ไม่มาล้อเล่นอะไรกับผมแน่นอน เพราะว่าไม่ได้สนิทกัน ก็ จะถามคุณแม่กุยว่าที่มาสะกิดหลัง สัมผัสได้ไหมว่า ใคร
เหมือนกับเป็นผู้หญิงสักอายุ18เนาะ หุ่นผอมๆ ผิวขาวผมสั้นผมหยิกผมหยักโศก เหมือนเขาเคยเสียชีวิตที่แถวนั้น
หน้าตาเขาสวยไหม
หน้าตาน่ารักหน้าตาน่ารักนะ แต่ผิวขาว อวบอวบหน้าอวบหน้าออกกลมๆแต่ตัวเขาไม่อ้วน ตัวเขาผอมๆหุ่นดีเนาะ
แล้วที่คุณแม่กุยสัมผัสรับรู้นี่เขาเป็นคน จังหวัดภาคไหน
น่าจะเป็นเหนือน่าจะเป็นเหนือเพราะว่าเขาผิวออกเหนือมากกว่า
อืม แล้วเขามาสะกิดผมเพื่อจะบอกอะไรครับ
มาสะกิดเพื่อบอกอะไร เหมือนมาทักทายเฉยๆให้รู้ว่าเขาอยู่นะ
อื
ตรงนั้นน่ะก็ยังอยู่นะ
ม
อาจจะบอกว่าเธออุทิศบุญให้ฉันหน่อยฉันอยู่รออยู่ตรงนี้นานแล้วนะเหมือนมาสะกิดบอกประมาณนั้น
อืมแต่วันนั้นเป็นวันที่ผมทำบุญเยอะเลยเพราะว่า ถ้าตรงกับวันคล้ายวันเกิดผมของทุกปีผมจะทำบุญนะครับ เป็นพิเศษ มากเป็นพิเศษเท่าที่จะทำได้
น่าจะมาสาธุบุญนะ
อืม
น่าจะมาสาธุบุญมาสะกิดบอกให้รู้ว่า เออฉันได้รับบุญที่อุทิศให้ถ้าประมาณนั้นถ้าเราทำบุญวันนั้น อืม
อือฮึ ก็คืออยากได้บุญ อ่ะก็ใครฟังรายการแต่ต้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังอย่างที่ผมบอก หลายๆคนมาสัมผัสรับรู้แสดงความคิดเห็น ก็จะต่างๆกันไปนะส่วนอะไรจะถูกจะผิดผมไม่สรุปแล้วกันนะครับ เพราะว่าโดยจิตผมมันก็แวบ แวบไปบางอย่าง แต่ก็ไม่เห็นถ้าผมไม่เคลียร์ไม่อะไรผมจะไม่ฟันธง นอกจากว่ามาเห็นปรากฏให้เห็นเป็นตัวเป็นรูปร่างเลยอะไรเงี้ยเห็นกับตาเนี่ย ผมถึงจะมั่นใจ 100% ถ้าตัวเองเห็นนะ
แต่ผมนั่งทางในแล้วผู้หญิงที่มาหาพี่เนี่ย เมื่อกี้อาจจะผมนั่งทางในกุมารบอกผมว่า หนี้เก่ายังไม่คืนเขา
<laughs> เดี๋ยวผมไม่มีปากกาจด ปากกาไม่ได้ไว้แถวนี้ เดี๋ยวคุณอารี เดี๋ยวค่อยคุยกันต่อพรุ่งนี้ก็ได้เดี๋ยวจะเปิดรูปให้ดูตอนนี้คุณอารี
ได้ค่ะได้ค่ะ
สเก็ตภาพไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผมลงไลฟ์เดี๋ยวผมค่อยไปเพิ่ม add ไลน์เนาะ
โอเคค่ะตามนั้น
ครับครับ
ไม่อย่างนี้ก็ได้คุณโชคเดี๋ยวเปิดให้คุณอารีมาช่องใหญ่แล้วเอามาโชว์เลย เอามาโชว์ข้างหน้านี่เลย
ทำได้ไหมคุณอารีขึ้นกล้องได้ยัง
เอา
จะพยายาม
แต่คุณอารีต้องมีสองมือถือเพื่อจะโชว์ภาพไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่จะพยายามหมายถึงว่า
หรือว่าแตะภาพโชว์ได้
มันเอาภาพขึ้นได้ค่ะแตะภาพโชว์ได้เลย
อ๋อแตะภาพโชว์ได้นะโอเคโอเค ลองขึ้นไหม
ขึ้น
อ่า
ไปแม็กกราวเลย